สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ สิบแปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มื้อนี้เรามาอยู่ที่แปลงหญ้าแพงโกล่านาหนองโมง อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มื้อนี้สิมาตัดหญ้าแปลงสุดท้ายออกนะครับ หลังจากเราตัด ทั้งสามแปลง ออกเบิดแล้วนะครับ ตัดหญ้าท่าฝน สังเกตได้ว่า กับบ่ได้มีฝนมาลงปานใดนะครับ อยู่อำเภอหนองพอก ฝนกับบ่ บ่บ่ได้มีปานใด เพราะว่าอยู่แปลงหญ้านี่แห้งแล้วนะครับ แต่ว่าสภาพหญ้าก็มีสีเขียวอยู่ มื้อนี้ก็เลยสิมาตัดหญ้าออก ให้มันเบิด ถ้าเทื่อนั้นอาทิตย์หน้าสิได้มาสูบน้ำใส่ หรือว่าสั่นก็ถ้าเทื่อฝนมาพอดีก็สิได้เอาปุ๋ยมาหว่านนะครับ นี่นะครับ สภาพหญ้าก็สิเป็นลักษณะนี้ เป็น เขียวเขียวเหลืองเหลืองนะครับหญ้าบ่พอน้ำ ก็พอได้ให้งัว กินช่วงนี้นะครับ ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศไปฝาก พี่น้องป้องปายนะครับ ผู้ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ ผู้เลี้ยงสัตว์สุผู้สุคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ นี่คือเถาเลื่อยเขานะครับนี่ครับ ช่วงว่างหันนี่มันแล้งแล้วนะครับ แล้งนะหญ้ามันก็เลยสร้างเถาเนี่ย เทิงแล้งเทิงหนาวหนาวโดนปีนี้ครับ นี่หญ้าออกเถาบักเง้าเลยนะครับ นี่ ถ้าเกิดเฮาว่าตัดออก หญ้าตัวนี้แหละครับ มันจะไปเกิด มันจะคุ้มพื้นที่เนี่ยครับ มันเกิดแท่งนอออกมาแล้ว แท่งนอออกมาแล้วก็เหลือแค่แท่งหากนะครับ แท่งหากลงดิน แต่ว่ามื้อนี้ผมก็จะมาตัดมันออกนะครับบ่ได้เก็บไว้ นะครับ สังเกตว่าเถาเถาเลื่อยหญ้าจะหลายนะครับ ตอนนี้ เถาเลื่อยถ้าลังอันก็ลงดินแล้วนะครับเนี่ย อันนี้สะยังลงดินแล้ว อันนี้ก็ห้องก็เป็นเถา มีแท่งนอออกมาจากหน่อย เอามาฝากพี่น้องนะครับ สภาวะเศรษฐกิจ ราคางัวควายตอนนี้ พี่น้องกับพ่อที่หูข่าวบ้างนะครับ ว่า เขาสีน้ำเขางัวมาจากพม่า แล้วก็ที่เอางัวไทยเปียไปน้ำนะครับ กระจักเขาเจ้าขึ้นยังกันอยู่เฮาก็เลี้ยงไปนี่แหละครับ เลี้ยงพัฒนาสายพันธุ์ไปพ่อได้ขี่ใส่หน้าคือเพิ่นว่านั่นล่ะ อืมหอดเนี้ยมันเป็นราคากระเทียมมันก็จังจังขายนะครับ ผู้ใดมี แปลงหญ้าผู้ใดมีพื้นที่ปล่อย ก็จะได้เปรียบหมู่นะครับ ช่วงนี้ จักหน่อยก็ว่าลงไฮ่ลงนาพื้นที่มันก็จะหดหายไปอีกนะครับ เพราะว่า เอามาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา วันนี้ก็เลยมาตัดหญ้านี่แหละครับ ก็เจ็ดโมงกว่าแล้วก็บ่ถือว่าร้อนเพราะว่ามันครึ้มนะครับ อากาศครึ้มๆเมื่อวานฝนอยู่สารคามตกนะครับ แต่ว่าอยู่นี่กับพ่อมาล็อกปอกแป๊กนะครับ บ่ได้เป็นอิหยังเลยซ้ำเหี่ยวจักจัน พอดินไล่นี่แหละครับ มาเบิ่งแปลงหญ้าโอ้มันบ่ได้ถือกน้ำมันบ่ได้ มีความ ซุ่มจักเม็ดเลยตอนนี้ขี้ดิน นี่ก็สิมาตัดออกให้มันหมดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวสิขอตัดหญ้าก่อนนะครับจังสิ เฮ็ดเวียกต่อไปนะครับผม นี่ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ